สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเห็นแต่ในโซเชียล
เห็นในโซเชียลตัวจริงมาแล้ว
ในโซเชียลดีใจจัง
ถามอะไรไหม
ใคร
ไม่มีคำถามฟังอาจารย์เยอะแล้ว
นี่ น่าจะวิ่งเก่งอยู่
พอวิ่งได้
เพราะ ดูจากความสวยไหมครับอาจารย์ ดูจากความสวยน่าจะวิ่งเก่งคนนี้
แถวนี้นี่ค่ะคนวิ่งเก่งนั่งอยู่นี่ค่ะ
ยังไงถึงรู้ว่าคนนี้วิ่งเก่งคะเราดูได้จากตรงไหนคะไม่ใช่สวย
ดูโครงสร้างนะฮะ
โครงสร้างใช่ไหมคะ
ดูโครงสร้างดูกล้ามเนื้อก็รู้
กล้ามเนื้อ
น่าจะวิ่งเก่ง
น่าจะวิ่งเก่งอ่ะแล้วดูเอาฟอง
มาค่ะมาค่ะ
มายืนข้างๆนี้
นี่ก็วิ่งเก่ง
นี่
พอบอกยังไม่ได้ขยับเลย
อย่างน้อยวิ่งเก่งกับผมทุกคน
แล้วอย่างโครงสร้างแบบนี้คะ
เนี่ยนักวิ่งเลย
นี่ ฟองสุดยอดด้วยเมาเก่งด้วยนะคะ
นี่ครับมี FC มา FC สาวสวยสองคน
หนูไม่ได้เตรียมแต่ว่าหนูรู้สึกว่าหนูเริ่มเจ็บเข่าล่างจริง
อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะตรงนี้นิดนึง
ตรงไหนฮะ
นี่ค่ะตรง
โทษนะครับโทษนะครับตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตรงนี้เลยนะ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ไม่ได้เป็นเข่าครับตรงนี้เป็นเอ็นหัวเข่า
อ๋อ
เขาเรียกว่าเอ็นสะบ้าหัวเข่า
เอ็นสปาหัวเข่า
วิ่งให้ดูหน่อยไหม
นี่วิ่งให้จานดูหน่อย
ก็โอเค
วิ่งกลับวิ่งกลับ น้องนี่
ไม่มีปัญหาการวิ่งไม่มี น่าจะวิ่งเยอะ
วิ่งเยอะโอเค
โอ้ยแสดงว่านี่นิวท่าสวย
ใช่ไหม
อาจารย์หนูไม่มี
เอายางยืดออกมาดิ
ยางยืดออกมา
ท่านี้เลยครับ
ใส่ตรงเลย
อันนี้มันจะกระตุ้นเอ็นสะบ้าหัวเข่าให้แข็งแรงขึ้น
ค่ะไม่มีปัญหาเรื่องไหนก็มาเถอะ ชอบผิวเราเฉย
อ๋อ
ทำเวลาขึ้นอย่างนี้นะครับเวลาลงช้าๆจริงๆเราควรจะนั่งชิดอย่างเงี้ยฮะเป็นเก้าอี้ที่บ้านก็ได้
ๆไปคอแห้งตลอด
ใกล้ๆเลย
แล้วก็เตะขาขึ้นใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเตะขาขึ้นแล้วก็ค่อยลง แล้วก็เตะขึ้นแล้วก็ค่อยลง
ได้ใช้แรงต้านด้วย
เข่าได้ใช้แรงต้านกล้ามเนื้อมันนี่ใช้แรงต้านเสร็จแล้วเอ็นชิ้นเนี้ยมันจะได้ปรับตัว ค่อยๆเตะขึ้นแล้วก็ค่อยหย่อนลงเตะขึ้นแล้วค่อยๆหย่อนลงยางอาจจะต้องให้แข็งแรงนี้สักหน่อยก็ได้ สมมุติว่าถ้าเราอยู่ในยิมต้องเล่นยิมได้ป่ะ
ยิมค่ะแต่ช่วงนี้ไม่ได้ยิมเลยเพราะว่าห่วงซ้อมมันเก็บระยะไม่ครบ
บางแสน
ใช่ห่วงบางแสนก็เลยเก็บระยะไม่ครบค่ะ
ห่วงบางแสน
ใช่
ลองทำดูนี่ทำให้จานดูนี่
เอาใส่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับใส่ที่ข้อเท้าเลย
ใส่ข้อเท้า
แล้ว
ก็
น้องเหยียบไปก็ได้ครับเอาเนี้ยเหยียบเลยลงเหยียบข้างล่าง
เหยียบ
นั่นแหละครับ แล้วก็เตะขาขึ้น อ่ะคุกปลายเท้าให้ตรง นั่นแหละครับถอยไปอีกครับนั่งให้เต็มก้น แล้วเตะขึ้น นั่นแหละถูกต้องแล้วค่อยๆหย่อนลง เนี่ยตรงนี้มันจะทำงานไอ้ในตำแหน่งที่เจ็บตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่
เจ็บเข่าล่าง
แล้ว
หนูคิดว่าหนูว่าเจ็บเข่าล่าง
ไม่ใช่
เป็นเอ็น
อยู่ตรงนี้เลยเนี่ยอยู่ตำแหน่งนี้เลย
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะเสียว นิดนึงแต่ว่าไม่ได้เป็นบ่อย
หัวเข่า
เอ็นสะบ้าหัวเข่า
เปียหนูยิมแต่ว่าช่วงนี้หนูไม่ได้ยิมเพราะว่าหนูห่วงเก็บระยะ แล้วพอหนูไปยิมอ่ะหนูก็จะ weight หนักแล้วหนูก็วิ่งไม่ไหว ขามันล้าชอบไป squat เยอะ แล้วก็ใส่น้ำหนักเยอะเล่นสะโพกเยอะ
ถ้าสำหรับผมนะครับ
ค่ะ
squat ไม่ใช่ตัวเอกไม่ใช่เอ็กซ์ไซส์หลักสำหรับนักวิ่ง ถ้า squat ให้ถูกจริงๆ มันต้องเป็น squat ก้นควรจะเล่น RDL รู้จัก RDL ใช่ไหม
เออไม่ค่ะ หนูคิดว่า
Romanian Deadlift
อ๋อ deadlift ค่ะ
ทำยังไงครับอาจารย์
แต่ควรจะเป็น single leg deadlift
single leg ไม่ค่อยได้ทำ
เอายางมาเนี่ย
รู้ว่ามันทำดีแต่เหมือนท่ามันทำยากอ่ะ
ไม่ยากเลย
ก็เลยมีความ balance ตัวไม่ดีอะ single leg ไม่ได้จริง แต่ว่า squat บ่อยแล้ว squat ครบทุกท่าด้วยนะ
แล้ว squat เยอะเนี่ยมันเข้าหน้าขาเยอะฮะ
ใช่ค่ะขาข้างบนหนูเลยใหญ่สังเกตกล้ามเนื้อมัดขาหนูเลยใหญ่
เป็นประโยชน์น้อยกับการวิ่ง
อ่าโอเค
เพราะว่าจังหวะ squat จริงๆอ่ะมันคือหน้าขา มันใช้ตอนนี้ครับตอนที่คุณลงพื้นได้รับแรงกระแทกตรงนี้
ค่ะ
และพอคุณผ่านไปตรงนี้ มันใช้โซนข้างหลังหมดเลยเป็น posterior หมดเลย อยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ เนี่ยอยู่เงี้ยเนี่ยแล้วก็ดันก้นไปหน้า แย่ไปดันก้นไปหน้า แย่ไปดันก้นไปหน้า เล่นกับยางยืดยังได้
เชื่อไหมว่าหนูขาสั่นหนูเล่นอะ
ลองดู
เอาลองทำดู
ขาสั่นจริงๆเพราะว่าเหมือนกล้ามเนื้อขาข้างนึงอ่ะมันไม่แข็ง
จับตื้นนิดนึงนะครับมันยาง นั่นแหละครับเห็นไหม ขาซ้ายหย่อนไปหลังไม่ต้องเยอะแค่ชิดๆไป นั่นแหละครับแล้วทีนี้น้องดันก้นไปหน้า ดันก้นขวาไปหน้า
อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่โทษนะครับ พี่สิเคาะให้หน่อย
ตรงนี้เหรอคะอาจารย์
ทำงานหรือเปล่า
ฝั่งนี้เหรอคะ
ใช่ใช่ยืนตอนยืนน่ะทำไหม
ไม่ทำ
ไม่ทำ
ไม่ทำเนี่ยดึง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 เลย
ไม่ทำงาน
ทำไงอ่ะ
ดึงดึงเดี๋ยวอ่ะอันนี้นี่นิวเก่งนะ
เองนะ
ดึง
ยัง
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 ยัง ยัง
ยัง
ต้องใช้กล้ามเนื้อก้นบีบ
ต้องบีบจริงๆใช่ไหม
ต้องเหมือนขมิบก้น
เออเมื่อกี้ได้
ได้ยัง
เนี่ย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 
ต้องขึ้นไป
นี่นิว
ไม่หายใจด้วยทีนี้เอาไปใหญ่
เอา
ไป
อันนี้
ทำได้ใช่ไหม
เออได้ได้
อ๋อหนูไม่เก่ง
เออ
ไม่เก่งไม่เก่งแล้วก้น
เอ้ยนี่นี่นี่แน่นแล้วนิว นี่นิวเออ
ไม่ขาสั่น
เออเอ้ยใช่แล้ว
ได้แล้วใช่ไหมทำงานแล้วใช่ไหมคะ
ได้
ลอง
อ่ะลองดู
อันนี้เรียกท่าอะไรครับอาจารย์
Single leg deadlift
Single leg dead
อ่ะนะ
Single leg deadlift
อันนี้นิ่ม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 เนี่ยมันดึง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 เลยอ่ะ
หยุดก่อนนะหยุดก่อน ทีนี้มันผิดพลาดตรงนี้ตอนที่เราทำอ่ะเราอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วเราเงยขึ้น ตรงเนี้ยเราใช้หลัง
อ๋อ
แต่ถ้าผมอยู่อย่างนี้ ถ้าผมจะทำท่านี้คือผมดันก้นไปข้างหน้าอย่างนี้แค่นั้น
ดันก้นอย่างเดียว
ดันก้นขยับก้นไปหน้า ดันก้นไปหน้า นั่นแหละนั่นแหละทำแล้ว แล้วยืนพอดันมาแล้ว พอดันมาแล้วน้องยืนตรง ดันยืนตรงนี่ฮะ
โอเคเก่งไม่ถูกส่วน
ใช่ โฟกัสกล้ามเนื้อผิดพลาด ท่าแรกอะมันโดนหลัง มันไม่ได้โดนก้นใช่
เราลงเยอะไหมคะ เวลาเราก้ม
ไม่ต้องเยอะครับหย่อนเข่าลงนิดนึงหย่อนเข่าไม่ใช่ครับเข่าซ้าย แล้วทำเหมือนเดิม นั่นแหละเยี่ยมได้แล้ว นี่เข้าใจแล้ว
โอเค
posture นี้เลยครับ นี่แสดงว่าเล่นยิมมาดี
<laughs> มี
โอเค
รู้เรื่อง
ได้ไหมได้ไหมนิว
พอไปทำอันนี้ได้ดีขึ้น เดี๋ยวไอ้เนี่ยหายเอง
โอเค
แค่ไม่ต้องทำอะไรเลย
แสดงว่าเหมือนเราไม่แข็งแรงช่วง
ใช่
ใช่แล้วพอตรงนี้มันไม่แข็งแรงใช่ไหมการรับน้ำหนักของหน้าขาก็มากขึ้นพอรับน้ำหนักหน้าขามากขึ้นเอ็นสะบ้าหัวเข่าซึ่งแรงกระแทกผ่านลงก็จะมีปัญหา
เพราะว่าใช้ก็มาเน้นใช้ตรงนี้เยอะ เพราะว่า
ใช่
ตรงนี้มันไม่แข็งแรง
ใช่ถูกต้อง
อ๋อแสดงว่าจริง ๆ แล้วนี่นิวเจ็บตรงปลายตรง
เจ็บ
มีเข่าแต่ว่า
ไม่ได้เจ็บเข่า
เจ็บเอ็นไม่ใช่เจ็บเข่าและเป็นเจ็บเอ็นแล้วกลายเป็นว่าข้างหลังเนี่ยมันไม่แข็งแรง
แข็งแรง
แล้วยืด quad ซ้ายเยอะๆเลย
ก็ทรายคืออะไรคะ
ยืด quad ต้นขาด้านหน้า ยืดท่านี้ครับ
อ๋อ
ข้างซ้าย quad quad ก็คือตรงนี้ครับ
ใช่
อันนี้ต้อง
ตึงไหมฮะตึงตึงใช่ไหม
ตึงค่ะ
เนี่ยยืด quad
แตะตัวข้างหลังนิดนึง นี่ยืดมากขึ้นกว่าเดิมใช่
อ๋อ ตึงเลยค่ะ
แล้วทีนี้ทำอย่างนี้นะทำเหมือนที่ทำ deadlift เมื่อกี้
ค่ะ
คุณม้วนสะโพกไปหน้าเนี่ย นั่นแหละ แล้วดึงไว้ ดึงไว้แล้วม้วนสะโพกไป
ตึง ตึงเลยค่ะ
ตึงมากขึ้นกว่าเดิมถูกไหม
ดึงแล้วม้วนสะโพกไปข้างหน้า
นั่นแหละแล้วเดี๋ยวก็ไอ้นี่ก็จะหาย
โอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เห็นไหม
เยี่ยม
หนูคือคนที่โชคดีที่สุดในอ่างวันนี้ <laughs> ทุกคนหยุดเพราะว่าเราจะหยุดเราจะไปแม่ม้อกันวัน
อ๋อแม่มอกี่โล
21 ค่ะ
แล้ว
อ๋อ
แก๊งกันไป บางแสนธันวา
วันที่9
มีไป21
อ๋อ นั่นตั้งแต่21โอ้โหซ้อมหนักตั้งแต่ตอนนี้เลย
ไม่หมอ
ค่อยๆเก็บ
แม่หมอ
เพราะว่ามีแม่หมอไงคะ
แต่บางแสนวันที่7
แล้วก็ลงขอนแก่นปีหน้า
9อ่ะ
9พฤศจิกา
ขอนแก่นฟู
โอ้
ตอน
วันที่ 10
ใช่ค่ะ
วันที่ 10 มกรา
นี่แหละไปกับสาวๆนี่แหละค่ะ
ค่ะ
ก็เลยค่อยๆซ้อมไปเรื่อย
ดังนั้นเนี่ยวันนี้ก็ได้ท่าจากอาจารย์แล้ว
ใช่
เนาะแล้วก็เดี๋ยวนินิวก็
ก็แชร์ไอ้ GCT ให้
ค่ะ อันนี้สมควรจะเป็น GCT ไหนดีคะ
จริงๆควรทำทุก GCT ถ้าคุณจะวิ่ง 21
มันมีกี่ GCT นะคะ
3ฮะ
มันมีทั้งหมด 3 GCT เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่าง
มันเป็นอย่างนี้ อันนี้ GCT 1ก็จะเป็นอย่างนี้มันอยู่ใน YouTube
อยู่ใน YouTube แล้วนะคะ เดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ
เป็นกลุ่มที่ผมอยู่ตรงนี้
นี่อันนี้นะคะ กลุ่มนี้นะคะ Run Your Best Run Your Best เนี่ยค่ะ กลุ่มจานนะคะ
RYB
Run your best
Dumbbell arm swing ต้องดูที่ตัวเรา ถ้าให้ผมแนะนำ30 วิ 30 วิ 3 รอบ
30 วิ3รอบ
แล้วก็ไป 45 วิ 3 รอบ แล้วก็ 30 วิ 4 รอบ 30 วิ 5 รอบ ไป 45 วิ 4 รอบ 45 วิ 5 รอบ
อ๋อวน
หมายถึงแต่ละวันก็เพิ่มไปเพิ่ม
ตั้งสักพักหนึ่ง2-3 อาทิตย์ค่อยเพิ่ม
อ๋อ
ค่อยๆเพิ่มกว่าเราจะคุ้นชินกับท่ากว่าจะเก่งถูกอ่ะ
พวกนี้ ใช่
ต้องใช้แอบใช้เวลาอยู่
ใช่ถูกต้อง
GCT เนาะ
เพราะถ้าเราทำบ่อยๆเราถึงจะแบบถนัด
นี่ GCT
GCT
โค้ด
1อันนี้เป็น GCT 1ฮะ
1 นะ นี่นะคะ
นี่เมื่อกี้เป็น GCT 1ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็น GCT 2
มี2
GCT 2นี่เป็นกลุ่มกล้ามเนื้อรอบสะโพก
ค่ะ
ต้นขาด้านในต้นขาด้านนอก Hip flexor Hip extensor
โอ้ยอันนี้ดีเพราะเราเข้ายิมเราเล่นไม่ถึงพี่เล่นบางอย่าง
ใช่
ได้ไหม
ค่ะ
วันนี้นะคะเราก็มาเจอน้องนินิวนะคะแล้วน้องนินิวก็มีคำถามมาถามอาจารย์ไหนนี่มีปัญหาอะไรนะ
นิวมีปัญหานิวรู้สึกว่านิวอะเจ็บเข่าล่าง เข่าล่างตรงนี้เนี่ยช่วงตรงนี้ค่ะแต่เมื่อกี้พอบอกอาจารย์ว่าเนี่ยมีปัญหาตรงนี้อาจารย์บอกว่าเจ็บตรงไหนนะอาจารย์จับไม่ใช่อาจารย์สรุปว่าเป็น
ค่ะ
เอ็นสะบ้าเข่าก็คือเจ็บที่เอ็นไม่ได้เจ็บเข่า
เป็นสะบ้าเข่าเนาะ ค่ะ
ก็คือกล้ามเนื้อขาตรงเนี้ยไม่แข็งแรง
ใช่
ใช่
แล้วนี่นิวก็วันนี้มาวิ่ง15 โลด้วยเนาะ
15 โลค่ะ
โอเคก็เดี๋ยวไปดูว่าวิธีการแก้ไขของนินิวเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวไปติดตามกันนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสเนาะค่ะขอบคุณน้องนินิวนะคะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย